สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านก็คือตำลาวนะครับ รับข้ามฝั่งโขงหรือ รับฝั่งโขงนะครับ เขามาแล้วหลายงวดติดนะครับ เลขเพิ่นบ่หลายคู่หลายหาง ที่จริงแล้ว ตัวเลขแนวทางของเพิ่นหัน สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ผิดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกติดต่อกันมาเรื่อยเลยครับ ก็มีเขาตัวกลับมั่งเขาตัวตรงมั่งเลขบ่หลายคู่หลายหางครับท่านผู้ชมครับมีสี่คู่สี่หาง สำหรับมื้อนี้พศครับ ได้มีโอกาส ตามแนวทางของเพิ่นครับเพิ่นส่งมาให้แล้วครับแล้วก็ ที่ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งโดย สุรศิลป์นะครับสุรศิลป์ สุรศิลป์พาโชคสุรศิลป์ทองที่เพิ่นที่เป็นผู้ถ่ายทอดแนวทางของ รับมีที่มาให้พี่ให้น้องได้เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดสิเข้าหรือหลุดอันนั้นเฮาบ่ฮู้นะครับอาจารย์เพิ่นก็บ่ฮู้แต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่หลายครับที่รู้ๆก็คือที่ผ่านมาแล้วเข้า เข้าตรงๆแล้วเข้าตัวกลับก็มีส่วนมากจะเข้าตัวตรงและก็สิมาล่างแต่ว่า ทางพศและทางช่องนี่ล่ะ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮา ไปกลับนำแล้วก็ไปบนล่างพร้อมนะครับเพอบ่หลายคู่หลายหางเลขเพิ่นมีแค่สี่คู่สี่หางนะครับ ให้ไปพิจารณาเบิ่งเอานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็อย่าลืมเด้อครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับพศก็บ่ฮู้อาจารย์เพิ่นก็บ่ฮู้นะครับ ให้พิจารณาเอาเองนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับ ขอย้ำตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับตอนนี้ผู้เพิ่นจะให้แนวทางก็รอแล้วครับ เดี๋ยวไปฟังนำกันว่า เมื่อนี้ สิมีจักคู่จักหางครับคิดว่าบ่น่าจะเกินสี่คู่สี่หางคือเก่านะครับ ไปฟังนำกันพี่น้องครับ ตอนนี้สุรศิลป์พาโชคเพิ่นก็ นั่งรอแล้วครับ นั่งรอแล้วเตรียมพร้อมที่สิให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี แล้วครับ เตรียมสมุดปากกามานำเด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกามาให้พร้อมครับแล้วก็เตรียมเขียนเตรียมจดนะครับท้ายสุดก็สิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่านะครับ
เขียนไป
เขียนให้สดๆก็ได้ดอก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุรศิลป์พาโชคนะครับ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ <coughs> มื้อนี้มี
มื้อนี้เป็นยังไงกับมื้อนี้
ครับ
มีแนวทาง
ได้มาแล้วบ่แนวทาง
ดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟซีมันบ่ครับ
ครับข้ามโขงเที่ยวลาว
ข้ามโขงเที่ยวลาว
ครับ
รับฝั่งโขงได้มาแล้วแม่นบ่
ครับได้มาแล้วเพิ่นหัวกระทรงมาให้
ครับว่าประวัติให้ฟังนะครับว่า
อ๋อที่ผ่านมา
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ครับพี่น้อง
ครับ
สองเข้ามาอาทิตย์ก่อนน่ะหลุดหลุดวันศุกร์ จันทร์พุธเข้านะครับวันศุกร์หลุดไป อาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เข้า จันทร์พุธศุกร์นะครับเข้าทั้งสามมื้อ มื้อนี้ วันจันทร์นะครับเริ่มอาทิตย์ใหม่เริ่ม เริ่มวันจันทร์บ่รู้ว่าจะเข้าหรือว่าเข้านะครับเป็นแนวทางพี่น้องนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแค่แนวทาง
แต่ว่าตามที่ซ่อมมา สองอาทิตย์หลุดมือเดียว
ครับ
บาดเฮามาลงให้พี่น้องนี่ก็ฟังเบิ่งเนาะ
สอง ครับซ่อมเบิงให้ให้ให้พี่น้องซ่อมเบิงก่อนนะครับ
ว่า จ้ะ
สำหรับแนวทางเพิ่นก็
ให้เขียน
ครับ ปากกา
สำหรับแนวทางเพิ่นให้มามื้อนี้มีจักคู่จักหางเนาะ
ครับ มื้อนี้มีสี่คู่สี่หางครับ
สี่คู่สี่หางเหมือนเดิมแม่นบ่ครับ
พศ ครับ สี่คู่สี่หางคือเก่า บางครั้งเพิ่นก็มีหาคู่เพราะว่าตกกันหรือเป็นเลขฟันเลขหยังเพิ่นอาจจะ ตกกันให้
โอ้
นะครับ
ครับ
เมื่อเมื่อวันถ้าได้จำบ่ได้เพิ่นให้มาหาคู่ นะครับ หาหาง
มื้อวันศุกร์แม่นบ่ศุกร์ที่ผ่านมาบ่
จำบ่ได้ครับ มื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะสิบแปด
วันที่สิบแปดนะครับ พี่น้องเขียนตามเด้อครับ
สิบแปดสิงหา
แต่คันมีตัวกันมันก็เข้าตัวกันของเพิ่น
สิบแปดสิงหาคม
มันเข้าตัวกันแม่นบ่มื้อนั้น
ข้ามโขง
ข้ามโขงเที่ยวลาวครับ โอ้หน่อยๆเขียนเขียนสีคู่สีหางเนาะ
ครับ
น่าจับตา ก็บ่รู้ว่าคันเฮาลงคลิปก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเฮาก็
ครับลงช่องบ่รู้ว่าที่เขาหรือบ่เขานะครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งซ่อมเบิ่งก็ได้ครับ
ครับมื้อนี้เป็นทางการครับมื้อนี้เป็นทางการครับ
ซ่อมเบิ่งก่อนนะครับ
ครับ
แต่กี้ก็มีตั้งแต่เพิ่นส่งมาให้ก็ซ้อมมาซ้อมมามันก็เข้า
ครับเพิ่นบ่เอา ชื่อเอานั่นเพิ่นออกอากาศนะครับ
ครับ
ก็เลยเอาเป็น น้ำแฝงเพิ่นนะครับ
ครับ
เป็นลับๆล่อๆนี่แหละมันจังเข้า
ครับ
เนาะพี่น้อง
การเปิดเผยมันว่าอยากเข้าติ
เนี่ย
<laughs> บัดนี้
เราก็บ่รู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะก็เป็นแค่แนวทาง
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มื้อนี้นี่ ถือว่าปังๆแน่นอนล่ะเพราะว่าทางช่อง เพราะว่าออกครั้งแรกทาง YouTube นะครับครั้งแรกแหกหมานแล้วล่ะมื้อนี้ ครั้งแรกแหกหมาน มีตัวใดแน่นออ่านให้ฟังแน่
เก้า เก้าสี่เก้าสาม แปดสี่แปดหก นะครับ
เก้าสี่เก้าสาม โอ้มีสองหลักทั้งตัวมีหลักเก้ากับหลักแปด
แปดสี่แปดหก นะครับ ครับ
แม่น
เป็นแนวทางได้พี่น้อง
นี่ละ
ไปกลับด้วยบนล่าง
ไปกลับบนล่างหน่อยๆแขนๆนี่มันต้องไปกลับอยู่แล้วเด้อพี่น้อง
ครับ ที่ผ่านมาของเพิ่นส่วนมากมันจะจะเข้าล่างครับพ่อสอ
มันสิลงล่างมันบ่
ครับ จะลงล่าง แต่ว่านี่ก็เป็นแนวทางเนาะบ่รู้ว่ามันสิไปบนหรือไปล่าง
สิไปบนหรือไปล่างติ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็พี่น้อง
เฮา
เอฟ ซี ก็ต้องเอาทั้งล่างทั้งบนไปโหลดเนาะ
ครับซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ บาทหนึ่งสองบาทห้าบาท
หรือว่าสิเบิ่งไว้ก่อน
ครับ
ถ้าห้องน้ำก้นก็ได้เนาะอืม
<laughs> ถ้าห้อง
อืมเบิ่งไว้ถ้าห้องก็ได้เด้อพี่น้อง
ครับ
พี่น้องก็สิว่าโอ้ยออกอีหลี
ครับสี่คู่สี่หางนี่เพิ่นบ่บ่ได้เน้นให้นะครับ
ครับ
อ๋อ
บ่ได้เน้น บ่มีตัวเน้นตัว
เสมอรถเนาะ
ครับ บ่มีตัวเน้นตัวหนัก
ไปเสมอกัน
ครับ
เอาคือสิเห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
เอา แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่เห็นเด้อเพิ่นสิว่าอีกล่ะ
ตัวเลขทุก
เห็นชัดอยู่
เอาไปซ่อมมังกร
ตัว
อืม
นะครับ มื้อนี้ซ่อมมังกร
ให้เป็นแนวทางเท่านั้น
เพิ่นบ่ได้เน้นให้ตัวหนึ่งตัวใดเนาะเพราะมันเหล็กมันอยู่สี่คู่สี่หางเท่านี้ถือว่าเน้นหมดสุตัวนั่นล่ะ
ครับ
เน้นหมดสุตัวครับ
เห็นแล้วมันบ่ครับ
ค่ะเห็นแล้ว
พอหรือยัง
ครับก็
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทาง
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณสุรศิลป์พาโชคครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ขอให้โชคหมานทุกทุกท่านนะครับ
ครับผู้ใดเห็นคลิป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี้ก็ให้มีโชคนำกันเด้อครับตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ